จะเป๋นวัยทำงานเจ้า ซื้อชุดทำงานกั๋น ใส่ทำงาน เป๋นผ้าไทย เป๋นผ้าหม้อห้อมเจ้า เป๋นผ้าฝ้ายแฟชั่น แล้วก็เป๋นมัดย้อม ถ้าเป๋นกลุ่มวัยรุ่นเจ้า แต่ถ้าเป๋นกลุ่มทำงานเนี่ยก็คือเป๋นผ้าหม้อห้อมเลยเจ้า
เจ้า เป๋นคนแป้เฮานะเจ้า กำนี้ว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ปู้นเจ้า อยู่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนาะ เพราะว่าบางทีอะ เฮาเป๋นคนตี้รณรงค์เรื่องเล่นน้ำปลอดภัย ก็อยากหื้อเขาอะใส่เสื้อหม้อห้อมเฮาเวลาไปร่วมกิจกรรมหรือเดินทางเจ้า คือนึ่งบ่โป้ สองก็คือฮักษาวัฒนธรรมไทยด้วยเจ้า ปี
สินค้ามัดย้อม แล้วก็จะมีผ้าหม้อห้อมตวยค่ะ มีทั้งประยุกต์แล้วก็ดั้งเดิมเจ้า เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ มีทั้งวัยทำงานแล้วก็วัยรุ่นนะคะ นิยมตี้จะมาซื้อผ้ามัดย้อมไปใส่ช่วงปี๋ใหม่ค่ะ
จ้วยเจ้า จ้วยได้ขนาดเลยเจ้า เพราะว่าจะมีรูปแบบเยอะแยะเลยนะเจ้า ลายหม้อห้อมก็จะมีเยอะ แล้วก็รูปแบบรูปทรงก็จะมีเยอะเจ้า
13 ถึง 17 เมษายนนี้นะครับ งานสงกรานต์ครับ บ้านเฮาคือปี๋ใหม่นะครับ รณรงค์ปี้น้องคนแป้กู้คนนะครับ นุ่งผ้าเมืองครับ อู้กำเมือง รดน้ำดำหัวแบบคนเมืองนะครับ ปี๋นี้เฮาดำเนินก๋านภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขทุกอย่างนะครับ ก็คือป้อแม่ปี้น้องได้รักษาประเพณีอันดีงามของบ้านเฮาไว้ครับ ขอเชิญชวนทุกท่านครับ